2,000 คูณ 2,000 ได้แค่4 ล้าน ได้แค่4 ล้านเอง สวัสดีทนายนิทัศน์นะครับ คือได้แค่4 ล้านมันไม่พอ เจ้าย่าบัวทองเนี่ย เขาต้องสร้าง30 ล้าน 4 ล้านไม่พอ โอ้ย อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าดีจริงเนี่ย ทำไมต้องเอามาเปลี่ยนภาชนะ เมื่อก่อนอยู่ในขวดแก้ว ฮะ 2,799 เลยเหรอ อุยตายแล้ว กะรวยเลยเหรอเนี่ย กูถามหน่อยนะ ถ้ากูทาแล้วเนี่ย ดอกูจะหอมขึ้นไหม อันนี้ถามแบบแมนๆเลย อ่ะ ถ้าสมมติว่า กูทาแล้วเนี่ย ดอกูมันเพิ่มขนาดได้
พอแล้วพอแล้วกินไปแล้วไง
ดอกูแบบ ผู้หญิงเห็นแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิงเวลาเห็นกูแล้วเนี่ย
ฟอกไข่นี่หน้าให้จะขาวเว้ย
เออน่ะ
ถ้าฟอกไข่หน้าจะขาวเว้ย
แบบวิ่งใส่อย่างเงี้ย วิ่งหาอย่างเงี้ย
ข้าวนั่นไหน
กูจ่าย 3,000 ไม่ต้องทอนเลย
อันนี้มันใช้นี่อยู่
กูจ่าย 3,000 แบบ
ว่านหาง ว่านหางปอกมัน
คือเก็บทิปไปเลยอ่ะ ไม่ต้องทอน
แต่บนติดมือบอลเนี่ย ชอบได้ดีมัน
กูไม่อยากได้ชีวิต เน่าๆชีวิตอันไร้ค่าของมึง
นี่ดีขึ้นไหมแม่
อืม
คือกูจะควักกระเป๋า
ดีขึ้นตกตอนมาดูแม่ใช่ไหม
2,799 ซื้ออะไรเนี่ย มันต้องดีจริง
อืม
กูอยากได้ของดี
ที่อยู่ค่ายอะสิวสิวมันชอบขึ้น
กูอยากได้ของที่มัน
มันกล่องไม่หายของมัน
สมกับราคา กูไม่ต้องการหรอกชีวิตของมึงอ่ะ มึงบอกว่าถ้าไม่ดีจริงโอ้เดี๋ยวจะตาย เอามึงไปตายก่อนเลย ชีวิตของมึงไม่มีค่า กูไม่อยากได้ชีวิตมึง กูจะซื้อ กูจะควัก 2,799 เนี่ย ซื้อชีวิตมึงอ่ะ ไม่คุ้มว่ะ
คลิปใช้ได้ไหมแม่
ไม่คุ้ม ชีวิต ปู ไปไถ่ชีวิตปลาไปไถ่ชีวิตเต่า ยังมีค่ากว่าชีวิตมึง เพราะกูคิดว่าควัก 2,799 เพื่อ เอาชีวิตมึงเนี่ย แพงไปว่ะ แพง ถ้า5 บาท 10 บาทยังขอคิดดูก่อนนะ ชีวิตมึงไม่มีค่าขนาดนั้น อยากจะไปหาตายหาที่ไหนไปเลยไปเลยอย่าเอามารับประกัน 2,000 กว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปก่อนนะ เพราะควัก 2,700 อยากได้ของดีจริงๆไม่อยากได้ชีวิตหมาหมา ไม่อยากได้ชีวิตหมาหมาของไอ้ฤาษีนอกรีดคนหนึ่งอ่ะกูไม่เอา กู ไม่เอา นะ ไอ้ชีวิต หมาหมาของฤาษีนอกรีด5 บาท 10 บาทยังคิดหนักเลยอ่ะ แต่จะแลกกับ 2,799 เนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้มันแพงไปมันแพงไป <laughs> ใช่ไหม คือ ไม่รู้อ่ะกลัวขายไม่ได้เลยถึงเอาชีวิตตัวเองมารับประกันอ่ะ อย่าไปซื้อเลยนะครับ พวกท่านคิดดูนะว่า น้ำหอมที่มันขาย เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ในขวดแก้วในขวดแก้วใสๆตอนนี้แค่เปลี่ยนภาชนะเทเข้าขวดใหม่ที่มันดูดีขึ้นมันหน่อย มูลค่าเพิ่มจาก หลักร้อยเนี่ยกลายเป็น 2,799 เนี่ย แล้วพวกท่านคิดดูนะว่าไม่ว่าจะน้ำหอม มีค่า 2,799 ไหม รวมไปถึงชีวิตที่มันเอามารับประกันน้ำหอมเนี่ย มีค่า 2,799 ไหม สรุปทั้งน้ำหอมทั้งชีวิตของไอ้คนที่มันรับประกันเนี่ย ไม่มีค่าแม้แต่สตางค์แดงเดียวเพราะฉะนั้นไม่ซื้อทั้งน้ำหอมแล้วก็ไม่ซื้อทั้งชีวิตของไอ้คนที่มันรับประกัน ชีวิตหมาหมา <laughs> ไปนั่ง ใบ้หวยที่ไหนก็ไปไป ไปนั่งใบ้หวยใต้ต้นโพวัดไหนก็ไปไป อย่ามา โฆษณาแล้วก็เอาชีวิตมาประกัน หลอกเงินชาวบ้านเขา นะ แต่ถ้าหา หมีหมาหมีหมาไม่มี ที่เถียงนาบักแป้งที่เถียงนาบักแป้ง มันมีหมาตัวเมียตัวหนึ่ง ชื่อหมาปลาส้มนะ ก็เอาหัวมึงกับหัวไอ้แครอทเนี่ยหัวไอ้โรลลี่ผีตองเหลืองเนี่ย นะฤาษีคำหอย ไปมุดหมี ของอีหมาปลาส้มเนี่ยตายซะพวกมึง เข้าใจไหม ชิวๆไป เอ้ย แต่อย่าไปมุด หมีของอีโหขอบคุณพี่โมนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนเฮงๆปังๆนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ แต่อย่าไปมุดหมีเหม็นๆของอีดากดำลาตายนะ กูกลัวมึงสองตัว ตายแล้วจะโงหัวไม่ขึ้น ตายแล้วจะจมปักอยู่กับ ของดำ เข้าใจไหม มุดหมีหมาตายดีกว่ามุดหมีหมาปลาส้มตายดีกว่าอย่าไปมุดหมี เหม็นของอีลาตาย กูกลัวว่าวิญญาณของมึงสองตัวเนี่ยมันจะโงหัวไม่ขึ้น เพราะมันจมปลักกับของเน่าของเหม็นกับของดงของดำ เข้าใจไหม แต่ถ้าเลือกไม่ได้มึงจะต้องไปมุดหมีเหม็นของอีดักดำลาตาย ถ้านั้นมึงก็ชวนไอ้ด่างลายหมาเนี่ย ไปมุดรูดากดำๆของอีลาตาย ไปพร้อมๆกับพวกมึงด้วยแล้วกัน เพราะไอ้เฮียเนี่ยเพราะไอ้เฮียด่างลายหมาเนี่ย โอ้โหไอ้ห่านี่ก็ เฮียสุดๆเลวสุดๆระยำสุดๆเหมือนกัน ไอ้ขี้ยาเนรคุณ ไอ้ขี้ยาเนรคุณไอ้เฮียเนี่ยจอมเนรคุณ ตัว ต้นๆเลยนะ มันเนรคุณแม่มัน มันเนรคุณแม่มัน มันเนรคุณ แม่แม่ FC มัน มันเนรคุณ บรรดา ผู้ที่ช่วยเหลือ คือไอ้เฮียเนี่ย มันเนรคุณทุกอย่างทุกคน คนไหนนะครับ ที่เนรคุณคนที่ ให้กำเนิดมัน แล้วคนไหนที่มันเนรคุณคนที่ให้ข้าวแดงแกงร้อนมัน ฉุดชีวิตเน่าๆชีวิตแหลกเหลวเหลวแหลก ชีวิตยาจก ต้องกู้หนี้ยืมสินเขาแดกขอเขาขอทานเขากินเนี่ย ชุบชีวิตมันขึ้นมามีบ้านมีรถอยู่แล้วมันก็เนรคุณเขาเนี่ยคนแบบนี้นะครับมันไม่เจริญ คนแบบนี้มันต้องเรียกว่าไอ้สารเลว ไอ้จอมเนรคุณ ไอ้ชาติหมา คนแบบนี้นะ คอยดูจุดจบ ตาก็สวด ตาสวด แล้วเวลาแม่งบีบน้ำตาร้องไห้ เหมือนหมาโดนน้ำร้อน เหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก เออ เหมือนหมาโดนรถ10 ล้อทับ ตาก็สวดบีบน้ำตา